พี่ใหม่ take สามไม่ได้เว้ย take สามโอ้ชิวๆเลยอ่ะ สุดยอด ไปแล้ว โอ้โห กล้องพร้อม รออะไร รอเฮใช่ไหม ถ้าผมขึ้นไม่ได้นี่รอเฮใช่ไหม เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ เฮ้ย เฮ้ย พร้อมแล้วดิ
มันเหมือนอยู่ฝั่งข้างในแต่เป็นแบก
ไปเต้ พี่โอ๊ตไป ไม่ไปเดี๋ยวพี่โจ้ตามหลังเดี๋ยวผมจะจี้ตูดแก เอาแล้ว อารมณ์สุนทรีเริ่มออกมาแล้วไปครับ ไป เฮ้ย อะไร อะไรพี่โอ๊ตทำอะไร รอดูพี่โอ๊ตรอดูพี่โอ๊ต ไปทีละพี่ไปทีละข้าง
เลยตรงนี้ไปก่อนดีกว่า
ไปทีละข้างนั่นแหละพี่ผมบอกไปพี่ไปทีละข้างนั่นแหละ
ตรงนี้ไม่มั่นใจ มันไม่ได้วิ่ง
อ๋อพี่ถูกแล้วพี่โอ๊ตพี่เมื่อกี้อย่างพี่ไปอะถูกแล้ว ขึ้นนี่ฟับเลี้ยวนี่ฟับ เดี๋ยวเราถนัดไล่ตามตูดเขาดีกว่าไป วัน เฮ้ย โอ้โหแป๊บเดียวครับหาย โอเคครับเลี้ยวขวาครับ เฮ้ยโอ้โหไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมัน ไป ไปเลย ไปพี่ไป โอ้โห เฮ้ยดิเอาดิ เอาดิพี่เอาดิเอาดิพี่เอาดิ เอาสิเอาดิหินล้วนๆเอาดิ หินล้วนๆเอาดิรอดูเสียงใครจะดังเอา เอาดิ เอาพี่
ไปไป
ไป ไป
ไป
ฟิว ไป เฮ้ยหินแม่งเต็มทางเลย ไป เอาดิเอาดิสลับหินสลับครับไปไปกดหน้าแรงๆเลี้ยวแล้วกด เลี้ยวแล้วกดโอ้ย ทีสี่ไม่มีเสียง
หลบไม่ทัน
โอ้ยตรงนี้นี่หักคอเลยเนี่ย
ใช้ไปหักคอไปโยกไป
ไปก่อนเลยครับ ไอ้นี่มันไปยังไงเนี่ย
หักคอไงพี่ หักคอไงพี่ ไอ้ฮี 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 พี่สุดยอดพี่สุดยอด พี่สุดยอดเลยอ่ะโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นเลยขึ้น เฮ้ยพี่ขึ้น
ไปก่อนขูดไม่ขูด
พี่ขึ้น พี่ขึ้น
โอ้หักขนาดนี้
เอาดิพี่ขึ้น เอ้ยพี่จ๊ออัดเลยพี่อัดขึ้นเลย อัดขึ้นเลย เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วครับไปแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วครับ ไอ้สายแข็ง สายแข็งสายแข็งเฮ้ยสายแข็งสายแข็ง
ตรงนี้เขียนดีกว่า
ตอนนี้ผมก็เข็นมัน
ลองมันอันนี้ไป
เรามันสลับ มันสลับตัวนี้มันสลับ
โอ้มันจริง
คือตัวนี้ล่องสลับ แนะนำให้เข็น
มัน
หินสลับ
มีโอกาสพลาด
ไม่มันสลับไง ฟึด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 
ต่อไปจะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนแกหน้าแน่ ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่ใหม่จะบอกขนาดกูเข็นลงไม่ยังติดอ่ะ หนังโฆษณามันไม่เหมือนหนังจริงเลย พูดได้คำเดียวมันไม่เหมือน
หลอกลวงผู้บริโภค
ไม่ต้องปก
ไม่ตรงปกนะ
พี่โจ้จี้มาเลยพี่โจ้จี้ตุดมาเลย พี่จะได้อยู่หน้ากล้อง เฮ้ยอะ มีขูดด้วยเว้ย เฮ้ย วู้ วู้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดิเอาดิ เอาดิ เฮ้ยเหลี่ยม ไป ไปดิ ไปดิครับไปดิครับเอ้ยพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเป็นไรพี่โอ๊ตเป็นไร
ดึงไม่มา
พี่โอ๊ตเป็นไรเร็วๆดูลายเขาดูลายเขาไป ไอ้ อย่ายอม อัดขึ้นมาเลย เฮ้ย อัดขึ้นมาเลยนั่นแหละถูกต้องเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เลี้ยวโค้งว้าว ไปช้าไปช้าไปพี่โอ๊ตไปช้าไปหักหัวไหล่หักหัวไหล่ด้วยตอนเลี้ยวโค้งอ่ะ บิดเอวหักหัวไหล่ บิดเอวหักหัวไหล่ใช้แขนเบี่ยงช่วย เฮ้ย เฮ้ยไป ไป ไป ไปดิ ไปดิ
รอกันก่อน
ร้อนก่อนน่าจะ
ทางแยกด้วย
วันนั้นเราไปฝั่งนี้
ซ้ายเดี๋ยวไปซ้ายเลย
ใช่
หรือจะไปทางไหน
ไปนี่แหละถูกแล้วเฮ้ยวันนั้นเราไปนี่นี่หว่า
ไปซ้าย
ซ้ายเหรอ ใช่ไหม เยี่ยมไปต่อเลย
เริ่มชินแล้ว
เริ่มแล้วใช่ไหมเริ่มชินแล้ว
เริ่มชินแล้ว
เริ่มชินแล้วใช่ไหม
นะ
ไม่ได้ชินแต่มันเรียบ
ไปเว้ยไป มันเรียบ ไป ไปเลย วู้ เฮ้ย เฮ้ย ไป เฮ้ย เฮ้ย ไป ชัว ชัว ชัวชัวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ระวังเหลี่ยมหินด้วยไป วู้ วู้ ไปตามไม่ทันแล้วพี่ออสโอ้เร่งเร่งหน่อยเร่งหน่อย ไปเลย ตามไม่ทันดิไป โอ้ไปดึงเบรกหักเลี้ยวด้วยเอา โจหายแล้วไปเร็ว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  โอ้โหช้าไปอีกเร่งอีก นั่นแหละเร่งอีก ไปอีกเร่งอีกไป เร็วอีก เร็วอีกบิดบิดบิดโอเคไป ไป บิด ไปเลยเร็ว เร็วบิดไปบิด ไป วู้ไปเลย ไปเลย เร็วเร่งอีกช้าช้า ช้าจังเร็วอีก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  วู้ไปไป ไปเลยอีกไปอีก ช้าแล้วเร็วหน่อย เร็วหน่อยไปเยี่ยมไป วู้ สบไปเลี้ยวซ้ายซ้ายแล้วขวา วู้ สลาลมโชว์หน่อยไป ไป วู้ไป ไปสลาลมโชว์หน่อย วู้ไป เฮ้ย เต้จุดโดดจุดโดดคอยเก็บคอนเทนต์หน่อย วู้ พี่วัดหลุดขาไป ไป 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 ไปเลยไปเลยเอาโดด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 
ดีดปูนใจอีก รอก่อนรอก่อน
เฮ้ยโดดแล้วต้องหักเลยไง
รอกัน
ไม่งั้นเดี๋ยวชน
เฮ้ยตอนนั้นผมโดดมาเลยผมมาไวไปนะปิ้วโดดปุ๊บนี่จะเคือบวกไอ้นี่เลย
เออเข้านู้น รอก่อนน่าจะ
จำได้แล้วทางเนี้ยเห็นในคลิปโหโคตรมัน
ใช่ไหมจำได้ไหมเออ
มา
เอาโดด
โดด
โดด
นีบ
โดด
โดด
เอ้
เอ้
ยเอาพักก่อนพักก่อน
ย พักก่อนพักก่อน เฮ้ยตอนพักดิเอาดิเต้เต้เอาดิ
ทำอะไร
กระโดดมาชูหน่อยไปเร็วยังไม่ปิดเลยปิดกล้องเลยไป เดี๋ยวปิดก่อนนี่